ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกคนนะผมเหมือนเดิมครับผม ไลฟ์วีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่คนไหนเข้ามาชมมาดูก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม โอเคครับไปเริ่มที่เหรียญแรกเลยครับผมวันนี้แบ่งปันพระย่อยนะครับพระเหรียญนะครับ ครับผม นี่ครับสายใครก็ add ไลน์ติดต่อมาสอบถามได้นะผม พระครูชลิตนะครับธรรมคูณอายุ แปดสิบสี่ปีนะครับผม สายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับ วัดธรรมประดิษฐ์นะครับ ห้องช่องนะครับผม ครับ สายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็เอาที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม ถ้าเหรียญเดียวขอค่าส่งหกสิบบาทนะครับถ้าสองเหรียญส่งฟรีนะครับผม โอเคครับ ครับ นี่ครับต่อไปก็เป็นเหรียญพระอาจารย์ นะครับ สมชายหรือเปล่าครับนี่ครับวัดเขาสุกิมนะครับผม จันทบุรีนะครับ นะครับ นะครับ พระพุทธมิ่งเมืองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ครับ ปีสามสองเหรอครับ นี่ครับผมสายใครก็ add ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ พ่อสมสมชายนะครับผม นี่ครับวัดเขาสุกิมหนึ่งร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ครับผม ที่สนใจก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับผม ครับ โอเคครับต่อไปก็ ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อ วิมุตตินะครับ นี่ครับ มหาปทุมโมนะครับ ครับ วัดบาง สุนทารามนะครับ วัดยางสุนทารามอำเภอ บางกอกน้อยนะครับผมนะครับปีสองหนึ่งนะครับ สายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม ครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญนะครับ พระมานพนะครับ รุ่นพิเศษนะครับผมปีสองหกนะครับ ครับ ตั้งเป็นพระธาตุอย่างนี้นะครับ สมโภชพระธาตุ ดอยโตนนะครับ ตำบลวังหงส์อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับผม ครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับครับ ที่คนไหนสนใจก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับ โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นนี่ครับ เหรียญพระ นี่ครับ พระกิจสมุทรจิตโตนะครับศรีเมือง นะครับ วัดราชนิมิตรนะครับผม ตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัด ลพบุรีนะครับ นะครับ นะครับ สายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับเหรียญนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะผม โอเคครับ ต่อไปก็นี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญงานผูกพันธสีมานะครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับผม นี่ครับ อำเภอบ้านโป่งราชบุรีนะครับผม นะครับพระครูปิยะศรีละสารนะครับ ปีสามแปดนะครับผม นะครับ ครับวัดชัยทินนะครับสายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับผม นะครับ ราชบุรีนะครับผม นะครับ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับเหรียญนี้ครับผม โอเคครับ ต่อไปก็นะครับ นะครับพระครูสมุทรนะครับ พระครูสมุทรกิมแชร์หรือเปล่าครับครับสายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับ ราชบุรีเหมือนกันครับ วัดบางสีเพชรนะครับผมปีสามเก้านะครับ ครับ อันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับผม สายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับผม นะครับ ต่อไปก็ครับ เป็นเหรียญพระครูจรัสนะครับครับ เหรียญเล็กนะครับ นะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ อนุสรณ์สร้างอุโบสถนะครับผมเหรียญเล็กนะครับ นะครับ แท้ดูง่ายครับ นะครับ นี่ครับวัดอะไรนะครับ วัดฤาษีนะครับ อ่านยากนะครับ นะครับ วัดฤาษีอะไรสักอย่างนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ สายใกล้ก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับเดี๋ยวนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับผม ครับ โอเคครับ ต่อไปก็นี่ครับ พระครูวชิธรรมคูณนะครับ วัดอ่างทองนะผม ครับ ด้านหลังก็เป็นนี่ครับ ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะผมปีสามหก พระพุทธมงคลนะผม งานผูกพันธสีมานะผม ครับปีสามหก สายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้ครับผม นะครับหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันครับผม ครับ ต่อไปก็นี่ครับ พระครูวชิระปัญญาธรนะครับ อำนวยหรือเปล่าครับครับฉลองสมณศักดิ์นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม นี่ครับ เห็นเล็กนะครับ ครับหลังเป็นอย่างนี้ครับรุ่นหนึ่ง ปีสามแปดนะครับสายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เหรียญนี้ก็เอาที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม ถ้าเอาเหรียญเดียวก็ขอค่าส่งหกสิบบาทนะครับ สองเหรียญก็ส่งฟรีนะครับผม นี่ครับนี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ สายใครก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม โอเคครับ